สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะมาแนะนำการกำหนดเพดานบิน สำหรับการบินในแต่ละไฟลท์ครับ ในการกำหนดเพดานบินของการบิน เราจะดูจากแทร็กของการบินครับ ว่าในขณะที่เราบินที่เพดานบินที่เรากำหนดเนี่ย แทร็กหรือหัวของเครื่องบิน เส้นทางการบินเราเนี่ยไปทางไหน เราไม่เอาหัวของเครื่องบินนะครับ เราเอาเส้นทางการบิน มุ่งหน้าไปทางทิศใด ทิศที่ว่าก็จะเริ่มจากศูนย์จากหนึ่งเนาะไปถึงสามร้อยหกสิบองศา มาดูแผนภาพนี้กันครับ แผนภาพนี้ครับ มาจากกฎที่ชื่อว่า Semi Circular Rule ครับ แปลตามตัวเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่ากฎครึ่งวงกลมเนาะ โดยเขาแบ่งแทร็กหรือเส้นทางการบินครับ เป็นครึ่งหนึ่งจากศูนย์องศาไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าองศาเป็นครึ่งแรก อันนี้ถือว่าเป็นการเดินทางไปในทิศตะวันออกครับ อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือจะเริ่มจากแทร็กหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไปถึงสามร้อยห้าสิบเก้าองศาครับ ถือว่าบินไปทางทิศตะวันตก หลายๆท่านอาจจะได้ยินคำว่าให้จำว่าออกไปขี้เนาะ ผมก็ใช้อยู่บ่อยๆครับ ก็คือกรณีที่เราบินแทร็กไปทางตะวันออกครับ ให้ตั้ง เพดานบินเป็นเลขคี่ครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สิบ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เหรอ ไม่ใช่ ถ้าบ้านเราครับ ไปเรื่อยจะเริ่มจาก หนึ่งสามศูนย์ เนาะ ก็คือ หนึ่งสามศูนย์ ขึ้นไป ส่วนถ้าบินไปทางทิศตะวันตกครับ ก็จะเป็นเลขคู่ครับ เราดูจาก แทร็กของการบินส่วนใหญ่ที่ระดับเพดานบินนะครับ อาจจะมีการเลี้ยวกลับไปตะวันออกบ้าง ไปตะวันตกบ้าง เราดูว่าส่วนใหญ่ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย เส้นทางการบินเราบินไปทางทิศไหน ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาง่ายเลยเนาะ ดอนเมืองไปอุบลราชธานีครับ แน่นอนเนาะ บินไปทางตะวันออกเฉียงเหนือครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปอุบลก็จะต้องเป็นทิศตะวันออก ก็เป็นเลขคี่ครับ การกำหนดอันนี้มีประโยชน์อะไร การกำหนดแบบนี้ก็มีประโยชน์ในแง่ของ การบินของเครื่องที่ทิศทางตรงกันข้ามกันครับ จะเห็นว่าอันหนึ่งเป็นเลขคู่ อันหนึ่งเป็นเลขคี่เนาะ เครื่องบินก็จะบินห่างกันอย่างน้อย หนึ่งพัน ฟุตครับ เครื่องบินก็จะได้ไม่ชนกัน บินตามกันไป ก็ถ้าความเร็วเท่ากันก็จะไม่ชนกันก็ได้เนาะ แต่ถ้าบินสวนกันครับ ถ้าเป็นระดับความสูงเดียวกันก็มีโอกาสที่จะชนกัน เพราะฉะนั้นเวลากำหนดเพดานบินก็เลยต้องกำหนดที่ โดยใช้ semicircular rule ที่ให้ดูเมื่อสักครู่ครับ พอจะมองเห็นภาพกันไหมครับ ทีนี้เนี่ย มันจะมีบางเส้นทางที่อาจจะดูยากสักนิดหนึ่ง เช่นทิศทางลงทางใต้ครับ มันไม่แน่นอนเนาะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกัน คือเวลาเราดูกำหนดเพดานบินนะครับ เราอย่าไปดูว่าสนามบินต้นทางอยู่ตรงไหน ปลายทางอยู่ตรงไหน เพราะบางทีเขาใช้เส้นทางไม่เหมือนกัน เพดานบินก็จะต่างกัน ผมยกตัวอย่างให้ดู มาดูตัวอย่างของการกำหนดเพดานบินของง่ายๆครับ จากสุวรรณภูมิไปสนามบินอู่ตะเภาเอาใกล้ๆเนาะ คือถ้าเขากำหนดเส้นทางบินมาเป็นเส้นทางตรงๆเลยนะครับ จากสุวรรณไปอู่ตะเภา จะเห็นว่าเส้นทิศทางมันจะเป็น หนึ่งหกเจ็ด องศา ก็ถือว่าเป็นการบินไปทางตะวันออก เพราะฉะนั้นการกำหนดเพดานบินของเส้นทางการบินนี้ก็จะเป็นเลขคี่ครับ เพราะเป็นตะวันออก แต่ถ้าสมมุติเขาเปลี่ยนมาเข้าบินแล้วมาเข้า Airway Alpha โฟร์ ซิก โฟร์ ครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่ไปทางตะวันตกครับ คือบินเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็บินเพดานบินมา แล้วก็มาตัดเข้าอู่ตะเภาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นเพดานบินเลขคู่ทันทีนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าบางทีหลายๆครั้งครับ เราอย่าไปดูว่า บินจากสนามบินไหนไปสนามบินไหน แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไป ให้เราดูที่ Airway ที่เป็น en route ครับ หรือว่าเพดานบินของเราว่า เส้นทางนั้นเนี่ยบินไปตะวันออกหรือตะวันตก แล้วก็กำหนดตามนั้น แต่ถ้าไม่แน่ใจจริงๆครับ บินจากกรุงเทพลงใต้ไม่แน่ใจจริงๆ ผมมีวิธีให้ดูอีกที่หนึ่ง เวลาเราจะ confirm ว่า route นั้นบินตะวันออกหรือตะวันตกก็มาดูที่ เอ ไอ พี ครับ ที่เป็นชาร์ตของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เข้าไปที่ เอ ไอ พี ดอท ซี เอ เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ ดูที่ Effective ล่าสุดเลย ผมมีตัวอย่างหนึ่งให้ดูเนาะ ไปดูที่ พาร์ทสองครับ En route คลิกที่ อี เอ็น อาร์ สาม ครับ เอ ที เอส Route ครับ ไปที่ อาร์ เอ็น เอฟ Route ครับ ผมให้ดู Airway ชื่อ Yankee สองเจ็ด Yankee สองเจ็ด ครับ ดูครับ Yankee สองเจ็ด มีการบินที่ Airway นี้มีทั้งที่เป็นเลขคู่ แล้วก็เลขคี่ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปออกที่ไหน ก็ถ้าเราสงสัยว่าเราเรากำหนดถูกไหม เราก็มาดูที่หัวข้อนี้ครับ มันจะมี Airway ต่างๆ ให้เราดูเยอะพอสมควรทีเดียว ก็เข้ามาดูกันที่นี่ได้ครับ อยากดู Airway ไหนก็คลิกเข้าไปครับ ไม้เจ็ดห้าเจ็ดอย่างนี้ก็คลิกไป มันก็แสดงขึ้นมาเนาะ ไม้เจ็ดห้าเจ็ดจากดอนเมืองหรือกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขคี่นะครับ ก็ลองดูครับ อันนี้เป็นที่หนึ่งที่เราจะหาข้อมูลได้นะครับ เพื่อ confirm ทีนี้การกำหนดเลขคู่เลขคี่นี้ครับ ไม่ได้ทุกความสูงนะครับ มีที่ความสูงไหนที่เป็นข้อยกเว้น เดี๋ยวไปดูกันครับ เอ ไอ พี ที่เดิมครับ เราคลิกไปหัวข้อของ General Rules and Procedure อยู่ในเรื่องของ Altimeter Setting ครับ ในนี้ถ้ามีความสูงบอกเรา ดูที่ความสูง สี่หมื่นหนึ่งพัน ครับ คือช่วงระหว่างที่ความสูงไปถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุตครับ เขาจะสลับกัน ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออก ตะวันตก สลับกันขั้นละพันฟุตครับ แต่พอมาถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุตแล้วเนี่ย ช่วงระยะห่างระหว่างเพดานบินจะขยับเป็น สองพัน ฟุตครับ เพราะว่าข้อกำหนดบางอันมันถูกกำหนดมาแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต ไม่พูดถึงตอนนี้แล้วกันเนาะ เอาเราเอาแค่ที่เราอยากอยากรู้ก็พอเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน เป็นทางตะวันออก พอไปตะวันตก แทนที่จะเป็น สี่หมื่นสองพัน ก็กระโดดไป สองพัน ฟุตครับ กลายเป็น สี่หมื่นสามพัน เป็น สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เพดานบินตั้งแต่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปห่างกันช่วงละ สองพัน ฟุตครับ เพราะฉะนั้นบางทีไปภูเก็ตที่เราเคยกำหนดเพดานบินเป็นเลขคู่เนาะ พอมันเกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วมันจะกลายเป็นเลขคี่เลยครับ นี้กรณีบิน ไอ เอฟ อาร์ นะครับ ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ส่วนการบิน วี เอฟ อาร์ ครับ ก็ดูที่ความสูงต่ำๆแล้วกันเนาะ เขาก็จะเอาหลักการเลขคู่เลขคี่เหมือนกันครับ มาตั้งแล้วก็บวกไปด้วยความสูง ห้าร้อย ฟุตครับ จาก สามพัน ฟุตก็เป็น สามพันห้าร้อย ฟุต สี่พัน ก็เป็น สี่พันห้าร้อย ฟุต แบบนี้ ส่วนความสูงต่ำกว่า สามพัน ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรครับ บิน สองพันห้าร้อย บิน สองพัน บิน หนึ่งพัน ก็ไม่เป็นไร บินได้ สำหรับการแนะนำการตั้งระดับความสูงหรือระดับเพดานบินของเราก็น่าจะประมาณนี้ครับ จำไว้ง่ายๆครับ ออกไปขี้ครับ สำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เขียนมาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจหรือว่าหาความรู้มาเพิ่มเติมให้ครับ แล้วเจอกันใหม่เที่ยวบินหน้าครับ ไม่ใช่สิ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ